เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียดแบบเต็มๆในตอนที่ 258 ใช่ไหมซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้เลยผมก็เพิ่งลงไปเกี่ยวกับเนื้อหาที่มันหลุด spoil ออกมาแหละนะตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวเต็มออกมาแล้วซึ่งถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดที่เดิมนะครับสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าถ้ากดไลค์เยอะกดแชร์เยอะอะไรเงี้ยรายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ช่วยสนับสนุนผมได้อีกหนึ่งทางนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการอธิบายนะครับผู้บรรยายเนี่ยบอกว่าโกโจซาโตรุสร้างเส้นทางอาคมย้อนกลับแบบพิเศษขึ้นมาในตัวของเขาเข้าสู่สภาวะที่ตื่นรู้นะครับจากการใช้ประกายทมิฬถึง2รอบนั่นเองทั้งนี้เนี่ยภาระที่เกิดขึ้นนะครับผมกับส่วนของสมองเนี่ยซึ่งมันจะต่างจากปกตินะครับจากการกระทำดังกล่าวนะครับจะถูกกระจายออกและดึงกำลังส่งนะครับของอาคมย้อนกลับที่เคยเป็นศูนย์เนี่ยกลับมานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยเขาก็มีหลักการนะครับผมเดียวกันเลยนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูแขนทั้ง4ข้างของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็ไล่บี้พวกนักคุณไสยที่มาจากโรงเรียนไสยเวทใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ทว่าตัวของยูจิชิงอัดประกายทมิฬถึง7รอบนะครับเรียกได้ว่าอ้วกแทบแตกนะครับผมใส่ตัวของสุคุนะและรวมถึงใส่เขตแดนดวงวิญญาณระหว่างเมกุมิแล้วก็ตัวของสุคุนะนะครับจนกระทั่งตัวของสุคุนะเนี่ยสูญเสียนะครับผมโอกาสเหมาะสำหรับการฟื้นฟูอาคมย้อนกลับนั่นเองมันก็เลยทำให้ตัวของสุคุนะที่คาดการว่าจะได้แขนกลับคืนมาเนี่ยก็กลายเป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าไอยูจินั่นเองนะครับมันจึงทำให้สุคุนะเนี่ยโมโหยูจิค่อนข้างที่จะมากเนาะแล้วก็จะตัดมาที่ทางด้านลาลูแล้วก็ทางด้านมิเกลนะครับมิเกลเนี่ยได้ตะโกนว่าไอ้ลาลูเป็นไงทำได้เจ๋งไปเลยนี่หว่าขอให้โชคดีมีชัยนะลาลูเองเนี่ยก็บอกว่าลาเองเนี่ยก็ขอให้มิเกลเนี่ยโชคดีมีชัยเหมือนกันนะมีความสุขเช่นเดียวกันมิเกลเนี่ยหันไปเห็นนะครับออร่าอันชั่วร้ายแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่จริงนะแต่ถึงกระนั้นนะครับผมก็มีการอธิบายต่อว่าสุคุนะเองเนี่ยก็ได้กางอาณาเขตนะครับอารามส่งซ่อมานอาณาเขตของราชาวิญญาณคำสาปเนี่ยก็ได้หวนคืนสู่เจ้าของของเขานะครับพร้อมกับเปลวไฟสีดำนั่นเองนะครับรูปร่างเนี่ยเหมือนกับไออารามส่งซ่อนมันจะอยู่บนหัวปะแล้วก็ไอข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลูกตาเอยมือเอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีการอธิบายขึ้นมาต่อนะครับจากคนที่เขาบรรยายแหละว่าการปรับเปลี่ยนมุตตาอาคมที่เกิดจากสมองส่วนซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากพื้นที่ไร้มาตราหรือว่าพรมแดนไร้เขตนะครับแล้วก็นำอาคมเขตแดนเนี่ยมาใช้เหมือนเดิมหรือว่าการกางอาณาเขตนั่นเองนะครับผมการเพิ่มเติมปัจจัยอันไม่แน่ไม่นอนนะครับกับพันธะแบบปัจจุบันทันด่วนเหล่านี้เข้ามานะครับซ้ำยังได้ประกายทมิฬนะครับเป็นตัวแปรเสริมช่วยให้เรียวเมงสุคุนะนะครับสร้างเทวอาคารนะครับซ่อนมารหรือว่าอารามส่งซ่อนมารสำเร็จในที่สุดแม้ว่าขอบเขตประสิทธิผลรวมถึงกำลังส่งนะครับผมจะถดถอยก็ตามนะครับแต่ ก็ต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพมากๆนะครับซึ่งถ้าตรงนี้ใครได้ดู spoil เนี่ยคงจะอุทานมาว่าไอ้เหี้ยพองตายถอยห่าเลยแม่งแรงมากๆนะครับขนาดมันบอกถดถอยแล้วนะซึ่งอีกาที่เมเมส่งไปแบบว่าเสือกอยู่แถวนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าตายกันเป็นแถวเลยนะ 3-4 ตัว 5-6 ตัวเนี่ยคือตายเรียบนะครับแล้วก็ตัดมาแบบเป็นการย้อนอดีตนิดนึงฮาคาริเนี่ยเขาได้พูดกันว่าลิว่านะการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างอาคมย้อนกลับกับทักษะในการรับมืออาณาเขตนะซึ่งตัวของมากิเนี่ยก็เลยบอกกิเองเนี่ยก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะรุ่นพี่ฮาคารินะครับฮาคาริก็เลยบอกว่าลิเนี่ยถือว่าเธอนั้นเนี่ยมันอยู่นอกเหนือประเด็นไปแล้วหลังจากนั้นนะครับโชโซเนี่ยมันก็เลยบอกว่าโชว่าเรื่องอาคมย้อนกลับนะโชเองกับยูจิเนี่ยน้องของโชเนี่ยน่าจะพอไหวนะยูจิเองว่าเฮ้ผมน่ะเหรอซึ่งโชเนี่ยมันก็เลยได้พูดต่อว่าเอริฮาคาริโอคุสึยุตะโชเนี่ยตั้งใจอยากจะถามมาตั้งนานแล้วนะแต่โชเนี่ยไม่รู้ว่าจะถามดีหรือเปล่าว่าตอนใช้อาคมย้อนกลับเนี่ยสร้างร่างกายเนื้อขึ้นมาใหม่พวกเธอเนี่ยใช้อะไรมาชดเชยเลือดที่เสียไปนะครับฮาคาริเนี่ยเขาเลยบอกลี่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะเพราะว่าอาคมย้อนกลับของลี่เนี่ยทำงานโดยระบบ full auto นั่นนะซึ่งตัวของยูตะเนี่ยเขาเลยบอกตาเองเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะว่าตาเองเนี่ยก็ใช้ความรู้สึกเป็นหลักการเหมือนกันนะครับเอริโชโกะเนี่ยก็เลยบอกว่าส่วนของฉันนะใช้วิธีเปลี่ยนพลังงานคำสาปเนี่ยให้กลายเป็นเลือดนั่นเองอาคมย้อนกลับเนี่ยหลายคนใช้รักษาตัวเองโดยไม่ได้มีปัญหาแต่พอใช้ในการรักษาคนอื่นเนี่ยกลับทำไม่ได้ซึ่งสาเหตุหนึ่งเลยนะครับเกิดจากวิธีการใช้ที่ต่างกันนั่นเองส่วนอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยเกิดจากปฏิกิริยาต่อต้านของผู้รับนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านพลังเวทของผู้ให้นะครับผมการรักษาหรือเป็นพลังเวทของผู้ได้รับการรักษานะครับผมไม่ตอบสนองต่อการสับเปลี่ยนผลลัพธ์ในการรักษาของฉันเนี่ยจึงมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลนั่นเองพอโชโซได้ยินแบบนั้นนะครับโชโซเนี่ยมันก็เลยได้พูดออกมาว่าโชคิดไว้แล้วไม่มีผิดเลยโชเนี่ยเป็นพวกสามารถสับเปลี่ยนพลังเวทให้กลายเป็นเลือดได้อยู่แล้วโชเนี่ยจะขออธิบายอีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะและหากถ้ายูจิเนี่ยดูดซับบรรดาน้องชายเข้าไปนะฮะยูจิเองเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกับโชเลยนะฮะรวมถึงการใช้วิชาคุณไสยหรืออาคมบางอย่างได้ด้วยไม่ใช่แค่นั้นนะฮะคุณสมบัติทางกายเนื้อนี้เนี่ยยังช่วยชดเชยทักษะของพวกโชนะครับจึงไม่เจอปัญหาเรื่องพลังเวทปริมาณมหาศาลถูกเผาผลาญนะฮะซึ่งถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในการใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเลยนะฮะซึ่งตัวของเยลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าหมายความว่าการเรียนรู้วิชาคุณไสยย้อนกลับเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนายทั้งสองคนสินะและเพราะฉะนั้นนะฮะอย่างนี้เนี่ยโชจึงอยากให้เลือกจับคู่นะฮะกับคนที่ใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับได้สักหนึ่งรอบนะฮะในการฝึกแบบสับเปลี่ยนวิญญาณนั่นเองนะครับซึ่งตัวของยูจิเนี่ยก็เลยบอกจิเองเนี่ยยังงงอยู่นะว่าการฝึกแบบสับเปลี่ยนเนี่ยคืออะไรนะครับตัวของอุยอุยเนี่ยก็เลยบอก อุยเนี่ยขอเสนอเลยนะฮะวิชาคุณไสยของอุยเนี่ยคือการมวลสารสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะฮะพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคนที่อยู่กับอุยนะฮะจะสามารถกระโจนไปหาสถานที่อื่นหรือจะไปหาคนอื่นที่อุยเนี่ยเคยทำเครื่องหมายเอาไว้ก็ได้นะฮะซึ่งยูจิเนี่ยเขาก็เลยบอกอ๋อเข้าใจแล้วจิเข้าใจแล้วอุยเนี่ยขออธิบายเพิ่มเติมนะฮะซึ่งในช่วงจังหวะนั้นนะฮะอุยเนี่ยจะแยกคำว่าจิตกับกายหยาบออกจากกันนะฮะประมาณว่าให้กายหยาบเนี่ยเป็นเสมือนกล่องนะฮะแล้วก็ส่วนจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในกล่องนั่นเองนะฮะพอเข้าใจกันไหมฮะอ่ะอุยขออธิบายต่อนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ยเปรียบได้กับของขวัญวันเกิดของคนอื่นนะฮะอุยเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะล้วงออกมาตามใจชอบได้นั่นเองนะฮะฮาคาริเนี่ยก็เลยบอกว่าจนมุมแล้วเหรอไอเด็กเหี้ยซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของอุยอุยเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าแต่ถ้าอุยเนี่ยได้รับอนุญาตจากเจ้าของกล่องนะฮะก็สามารถที่จะล้วงหรือว่าหยิบสิ่งของที่อยู่ในกล่องเนี่ยออกมาได้โดยที่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะและนั่นเนี่ยทำให้อุยเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายสลับจิตวิญญาณระหว่างบุคคลที่อุยเนี่ยทำเครื่องหมายเอาไว้ได้นั่นเองนะฮะยูจิเนี่ยก็ทำหน้างงๆนะครับแล้วก็อุยอุยเนี่ยก็เลยบอกว่าจิเนี่ยมีอะไรจะถามอุยหรือเปล่านะครับตัวของยูจิเลยบอกจิเนี่ยมีเรื่องอยากจะถามนะอุยแต่ที่จิเนี่ยเคยเห็นอาคมของวิญญาณคำสาปที่ชื่อมาฮิโตะมานะฮะที่ตอนที่จิเนี่ยสู้กับมานะก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่ากายหยาบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปทรงของจิตวิญญาณนะฮะดังนั้นถ้าสลับจิตกายหยาบเนี่ยก็จะถูกรูปทรงเนี่ยของจิตวิญญาณเนี่ยดึงจนผิดเพี้ยนหรือเปล่าซึ่งตัวของอุยอุยเนี่ยก็เลยบอกว่าตรงนั้นเนี่ยจิไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะอุยเนี่ยมีวิธีสับเนื้อในของในกล่องนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดกล่องนะฮะขอเพียงไม่เปิดกล่องเนี่ยก็ไม่มีใครรู้แล้วใช่ไหมล่ะฮะว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นเนี่ยถูกสับเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุซากาเบะก็เลยบอกเบะเนี่ยคิดว่าอิตาโดริเนี่ย speed ด้านการพัฒนาการของนายเนี่ยเบะว่านะถือว่าเข้าขั้นพุ่งฉลุยเลยแหละนายรู้ไหมล่ะว่าเป็นเพราะอะไรตัวของอิตาโดริเลยบอกว่าจิเองเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดอวยตัวเองอะไรเท่าไหร่หรอกนะฮะแต่แบบว่าจิเองเนี่ยเป็นคนมีพรสวรรค์ซึ่งตัวของคุซากาเบะเนี่ยก็เลยบอกว่าบ้าไปแล้วไอ้บ้าเบะเนี่ยบอกได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเพราะสุคุนะไงล่ะก็เหมือนกับการเล่นกีฬานั่นแหละพอเคลื่อนไหวแบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ยร่างกายก็จะจดจำรูปแบบเหล่านั้นได้เองยังไงล่ะส่วนกรณีของนายนะเบะว่าเนื่องจากสุคุนะเนี่ยใช้วิชาคุณไสยในลักษณะสิงอยู่ในร่างกายของนายกายเนื้อของนายเนี่ยก็เลยจดจำคุณไสยระดับพิเศษได้แบบสบายๆโดยปริยายยังไงล่ะเบะเลยคิดว่าการซึมซับจดจำกับการพัฒนาเนี่ยก็พลอยเพิ่มขึ้นแบบผิดมนุษย์มนาไปด้วยนะและเบะเนี่ยก็ยังต้องพูดอีกว่าซึ่งเราเนี่ยจะฝึกฝนสิ่งนี้ผ่านการสับเปลี่ยนวิญญาณระหว่างกันและกันเริ่มจากให้นายเนี่ยจับคู่กับเบะเพื่อที่จะอัดเทคนิคการควบคุมพลังเวทในรูปแบบของเบะเข้าไป กับอาณาเขตแบบย่อ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานของอาคมเขตแดนลงในร่างกายของนาย นายเข้าใจที่เบะพูดไหมยูจิ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของฮาคาริเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้อแป๊บนึงนะริว่าเดี๋ยวนะอาณาเขตแบบย่อเนี่ยมีข้อผูกมัดว่าห้ามเผยแพร่ต่อคนภายนอกสำนักชินคังเงะริวไม่ใช่งั้นหรอ แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณคุสคาเบะเนี่ยจะมาสอนให้กับตัวของยูจิยังไงล่ะ ซึ่งตัวของเมเมเนี่ยก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเดียนเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยแล้วฮาคาริเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำหน้าละลิกละลีแบบนั้นด้วยนะครับผมและตัวของอุยอุยเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอุยเนี่ยขอพูดต่ออีกสักหนึ่งประโยคนะฮะระยะเวลาจำกัดนะฮะแค่เดือนเดียวแบบนี้เนี่ยคงสลับร่างได้มากสุดก็แค่คนละ2ครั้งเท่านั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยก่อนจะสลับให้จับคู่กันดีๆนะฮะเดี๋ยวมันเนี่ยจะเสียเวลาเปล่านั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ตัวของอุยอุยเนี่ยมันพูดแบบนี้ก็จะตัดมาที่ปัจจุบันเนาะซึ่งต้องบอกว่าในตอนนี้คือเปิดเผยหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสลับร่างที่เราเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นของยูจิใช่ไหมตั้งแต่แรกๆ ซึ่งไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะเป็นของอุยอุยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับคือตัวของอุยอุยเนี่ยแม่งไม่ได้มีอะไรที่จะสื่อว่าจะทำได้เลยใช่ไหมและตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้วิชาคุณไสยของมันด้วยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าระบุได้ว่าเป็นมันใช่ไหมซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็ปัดตกไปนะครับผมเป็นอันว่าเคลียร์นะการสลับวิญญาณการสลับร่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นฝีมือของไอเด็กคนนี้นะครับแล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบันยูจิเนี่ยได้ใช้ชินคังเงะริวอาณาเขตแบบย่อนั่นเองนะครับผมก็ป้องกันตัวเองจากอาณาเขตของสุคุนะแหละและยูจิแม่งเหมือนอยู่กลางพายุทอร์นาโดที่แบบว่ากำลังฟาดฟันอยู่นั่นเองนะครับแต่ในจังหวะที่อยู่กลางนั้นนะครับมันก็เป็นข้อดีเนาะเพราะยูจิเนี่ยเห็นเลือดออกจากลูกตาของอาณาเขตของสุคุนะนั่นเองมันจึงทำให้ยูจิเนี่ยคิดเลยว่าจิคิดนะจากเท่าที่จิเห็นเนี่ยอาณาเขตนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีช่องโหว่ตรงไหนอย่างแน่นอน สิ่งที่จิควรจะต้องทำในตอนนี้เนี่ยก็คือลุกฮึดเข้าสู้นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีการเปิดเผยแหละว่ายูจิเนี่ยเดาถูกแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับเรียวเมงสุคุนะเนี่ยกลับไม่ยอมลดระดับความยากของอาณาเขตลงเลยนะครับรวมถึงไม่ยอมใช้เขตแดนนะครับผมที่ตัดขอบเขตอานุภาพกับภายนอกออกจากกันนะครับเช่นเดียวกับเมื่อตอนเหตุการณ์ต่อสู้ในชิปุย่านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากควบคุมอาณาเขตด้วยเปลือกนอกของอาณาเขตนะครับพันธะสำหรับการเปิดทางหนีทีไล่เนี่ยก็จะละลายหายไปนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยขอบเขตอานุภาพที่บีบเข้ามานะครับมิหนำซ้ำแนวทางของอาณาเขตเนี่ยก็ยังพลอยเปลี่ยนไปด้วยนะครับส่งผลให้อานุภาพพุ่งเป้านะครับทำงานภายใต้จินตทัศน์นะครับซึ่งถูกแปลนะครับให้เป็นสิ่งที่มองเห็นได้นั่นเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเขาก็อธิบายมาแบบนี้นะรวมๆแสดงว่าณตอนนี้เนี่ยสุคุนะเหมือนฝืนใช้อาณาเขตนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยก็มีการอธิบายต่อว่าและมันเนี่ยจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจับทางเซนอินมากินะครับผู้ไร้พลังเวทนอกจากนี้นะครับสุคุนะในเวลานี้เนี่ยก็เรียกว่ายังยากนะครับที่จะรักษาอาณาเขตระดับสูงขนาดนี้ไว้ได้เป็นระยะเวลานานนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า นานสุดของมันเลยนะตอนนี้เนี่ยก็คือ 99 วินาทีนะครับยูจิก็ทนไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็อีก 99 วินาทีเนี่ยอารามส่งซ่อนมันเนี่ยพังแน่นอนนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยพายุทอร์นาโดที่เคลือบไปด้วยคมมีดของสุคุนะเนี่ยก็บั่นทอนตึกแถวนั้นเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะไปเลยใช่ไหมซึ่งยูจิเนี่ยก็ทนให้ได้นะครับส่วนมากิเนี่ยทนไว้ส่วนทางด้านอีโนะเนี่ยก็บอกทนไว้นะครับผมโชโซบอกทนไว้ก่อนนะทุกคนและน้องฉันน่ะจิอยู่ไหนนะครับหลังจากที่โชโซตะโกนเรียกแบบนี้ใช่ไหมยูจิก็โดนเลยเพราะว่าอาณาเขตแบบย่อเนี่ยทนไม่ไหวนะครับก็แตกไปยูจิโดนจนกระทั่งขาขาดเลยนะครับขาซ้ายนั่นเองซึ่งยูจิเองเนี่ยมันก็ทรหดอดทนที่ผายเลยนะขนาดขาหลุดแล้วเนี่ยมันยังลุกขึ้นมาอีกนะครับแต่ในจังหวะที่ลุกขึ้นมาเนี่ยไอ้คมมีดที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยมันก็หยุดแล้วหรือว่าคมพายุมีดนี้นะครับผมซึ่งยูจิเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าลูกฮิตของจิเนี่ยได้ผลนะฮะและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าสุคุนะบอกได้ผลเหี้ยเลยล่ะกูเนี่ยกำลังจะเปิดใช้นะครับฟูกะนั่นเองซึ่งก็กำลังจะเปิดใช้เตาเผานั่นเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าสุคุนะเนี่ยจะซัดอัดใส่ยูจิแบบว่าอัดเข้าไปอัดเข้าไปจนยูจิทนไม่ไหวเลยหรือเปล่านะครับผมเอาทำนองแบบว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังก่อนใช่ไหมสุคุนะเนี่ยก็อาจจะอัดพลังเข้าไปใส่ยูจิแข็งแค่ไหนยังไงก็ต้องรั่วนะครับผมซึ่งอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าถ้ายูจิคิดจะใช้ลูกฮึดสู้กับพลังของสุคุนะเนี่ยจะทนแรงเสียดทานของพลังที่มันมีระดับที่สูงส่งขนาดนี้ได้สักแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเราจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าอาณาเขตเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นระดับสูงได้นะครับแล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ยคืออาณาเขตเนี่ยก็ดูเหมือนว่าที่ใช้กันมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาณาเขตที่แท้จริงก็ได้นะจากที่เราดูจากในตอนนี้แล้วก็ดูจากเมื่อก่อนนี้นะครับเอามาแบบว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยอาณาเขตเนี่ยน่าจะต้องใช้ในรูปแบบนี้ถึงจะเรียกว่าอาณาเขตที่แท้จริงนะครับแต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับพูดคุยกันในคลิปต่อไปเนาะเพราะเราเนี่ยจะได้พูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดเห็นของเราเกี่ยวกับอาณาเขตที่แท้จริงกับอาณาเขตที่ยังไม่ถึงขั้นที่ถูกเรียกว่าแท้จริงด้วยนะครับและก็ในตอนนี้อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันเลยนะครับผมนอกเหนือจากอาณาเขตที่แท้จริงแล้วก็ไม่แท้จริงแล้วนะครับมันจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือถ้าจะไม่ให้ยูจิโดนการโจมตีด้วยฟูกะนี้นะครับมากิเนี่ยน่าจะเป็นคนรับแดกในตอนสุดท้ายใช่ไหมเพราะว่ายังไงสุคุนะเนี่ยก็ไม่น่าที่จะจับสัมผัสมากิได้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งหยุดไปนะครับและแขนเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีพอในการรับมือถ้ามากิเนี่ยเข้ามากินข้างหลังหรือว่าเข้ามารอบโจมตีข้างหลังเหมือนในตอนยูตะนั่นเองนะครับผมคือมากิเนี่ยคือเป็นตัวเหมือนลอบกัดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ต้องรอดูกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ยูจิเนี่ยไม่โดนท่าโจมตีอย่างฟูกะหรือเปล่านะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ละกันนะครับเกี่ยวกับในตอนนี้ของมหาเวทผนึกมารนะเราก็ได้แสดงความคิดเห็นเราเข้าไปด้วยนะครับส่วนใครสนใจเกี่ยวกับคลิปก่อนหน้านี้หรืออยากสนับสนุนเกี่ยวกับคลิปก่อนหน้านี้ก็กดดูได้ที่นี่เลย